สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านี่เลย กระถางที่เราเทปูนลงไปนะฮะ วันนี้ก็ได้เวลาแกะแบบแล้วครับผม ใช้เวลาทิ้งไว้1วันครับผม ฮะ ก็จริงๆก็ประมาณวันครึ่งมั้ง พอดีว่าฝนมันตกไง มันก็เลยแบบ กลัวว่ามันไม่ได้แห้งจริงๆจังๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเอาชัวร์ดีกว่า อ่ะ ก็เลยต้องมาแกะวันนี้นะฮะ โอเค นี่ดูจากสภาพก่อน นี่ก็ ดูฮะ เป็นรอยเปื้อน แต่ก็เห็นไหม ออกได้ นี่แต่นี้ยังสีเข้มอยู่เลย ดูดิ เหมือนยังไม่ค่อยแห้งนะ นะฮะ แต่ว่าข้างหน้า ดูจะแข็งแล้วนะ โอเค เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม นี่ โห นี่คือการทำครั้งแรกของผมเลยนะฮะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน โอเค แกะ น่า แกะง่าย ใช้ได้อยู่ โอเค ต่อไปก็ แกะข้างล่างไหมหรือแกะข้างบนดี แกะข้างล่างกันนะ แกะข้างล่างก่อน นี่ ปึ๊บ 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 ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แยกไว้ละ นี่ก็มาถึงตัวนี้นะครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โห โอ้โห หลุดง่ายอย่างนี้เลย เฮ้ย มันไม่ธรรมดาจริงๆ ทีนี้ก็มาถึงตัวนี้นะฮะ ไฮไลท์ของเรา เอาแล้ว เอาแล้วยังไง ยังไง เอาละครับ นี่ไว้ห่างๆก่อน เดี๋ยวเผื่อกระเด็น เดี๋ยว มาดูข้างก่อน แน่ เนียนเชียว เฮ้ย ข้างล่างมีแบบ อันนี้นิดหน่อย เป็นรอยอากาศ เราจะบิดหมุนแล้วนะ หมุน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆ ใจเย็นๆ ทุกอย่างเราก็จะ อยู่ในสภาวะ สงบได้ ถ้าเราใจเย็นๆ นะฮะ สงสัยผมจะทาน้ำมันน้อยไปหน่อยนะ แต่มันก็มีอีกวิธีนะ ที่คือแบบ เอาไปแช่น้ำไง นะฮะ แช่น้ำ เฮ้ย เจตะเคร บินเลย ไม่เป็นไร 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 ใจเย็นๆ ไม่เป็นไร ค่อยๆ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่ มาหน่อยแล้ว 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 ผมว่า น่าจะเป็นไอ้ที่มันเป็นรอยแบบนี้มันเป็นเพราะว่า เนื้อปูน ที่มันแบบหมดสภาพแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็พยายามที่จะเอามันมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะเป็นแบบ ผสมมันไม่เข้ากันอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ โหถ้าแกะแบบยากขนาดนี้นะผมว่า ไม่โอเคแน่ๆเราจะบิดมากก็ไม่ได้ นี่เป็นผลงานชิ้นแรก เดี๋ยวนะฮะ เอ้ย มา อ้าวอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ออกมา ทุลักทุเลน่าดู ดูกว่าจะได้กระถาง ใจเย็น แบบเราต้องอยู่แบบเราต้องอยู่ อีกนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวครับเพื่อนๆ ถ้าเอาไปแช่น้ำมันคงจะดีกว่านี้ นี่ฮะ มันจะเป็นขุยๆยุ่ยๆปูนนะฮะ แต่ไม่เป็นไร มันเป็นที่สภาพปูนครับ ปูนที่เอามาใช้ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆใครจะทำนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ปูนใหม่ครับ <laughs> อู้ <laughs> บีบแรงไปครับ โอ้โห ดูฮะ เอากาวมาต่อได้ไหม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ดูสิ ดู เฮ้ย ดูดิ มันคงไม่แกร่งอะฮะ เนี่ยดูดิ หรือผมอาจจะต้องผสมทรายหรือเปล่า มันถึงจะดีกว่านี้ ดู คือมันผิวดูผิวข้างในฮะ ผิวข้างในก็ เนียนอยู่นะครับ ดูฮะ เนี่ย ผิวดีเลย แต่ว่ามันแค่ แรงไปหน่อย นะฮะแต่แบบของเราก็ยังอยู่ดีนะครับ นี่ใช้ได้ ถือว่าจริงๆแล้วก็ แบบนี้ใช้งานได้ดี นะฮะ แต่มันแค่ น่าจะเป็นที่ปูนนะครับ ปูนอาจจะ เสื่อมหรือไม่งั้นก็เราไม่ได้ผสมทรายครับ มันก็เลยสภาพมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ เละเลย เราที่จริงเราหักได้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูครับ <laughs> ประสบจริงๆเอาไว้ผมไปหาปูนมาใหม่แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว มาทำอีกทีหนึ่ง <laughs> รับรองว่าคราวหน้าเนี่ย work กว่านี้แน่นอน อ่ะ แต่แบบเนี่ยถือว่าโอเคสมบูรณ์ แกะง่ายประกอบง่ายถอดง่ายง่าประมาณนี้ ดูสภาพ กันอีกรอบ กระถางต้นไม้เรา <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผม คงต้องไปเลียแผลใจก่อนนะครับ <laughs> เอาไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ